แม่น้ำปัตตานี แม่น้ำสายหลักที่สำคัญของจังหวัดยะลา เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในจังหวัดนี้มาอย่างยาวนาน เป็นทั้งแหล่งประมงพื้นบ้าน และวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำ แต่ขณะเดียวกันแม่น้ำสายนี้ก็มักจะสร้างความท้าทาย ทั้งวิกฤตน้ำท่วมในฤดูมรสุม และความแห้งแล้งยามฝนทิ้งช่วง จึงต้องมีการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ หากดูเส้นทางของแม่น้ำปัตตานีที่รับน้ำมาจากเขื่อนบางลาง จะมีความคล้ายกับเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท ที่รับน้ำมาจากเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ และเขื่อนแควน้อย ทำหน้าที่ทดน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อส่งกระจายน้ำให้พื้นที่การเกษตรจังหวัดชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี และพระนครศรีอยุธยา ให้สามารถเพาะปลูกได้สม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังเป็นหน้าด่านรับมือกับสถานการณ์น้ำหลาก เพื่อลดผลกระทบจากอุทกภัยให้พื้นที่ตอนล่าง ดังนั้นหากย้อนกลับมาที่แม่น้ำปัตตานี โดยเฉพาะพื้นที่ท้ายน้ำเขื่อนบางลาง ที่ปัจจุบันยังขาดการบริหารจัดการน้ำที่มีศักยภาพ ยังไม่มีระบบกระจายน้ำที่ครอบคลุมพื้นที่การเกษตรทั้งหมด ส่งผลให้เกิดปัญหาขาดแคลนน้ำในบางพื้นที่ แต่ขณะที่บางพื้นที่กลับประสบปัญหาน้ำท่วม โดยในปี สองพันห้าร้อยสิบ กรมชลประทานได้วางแผนการพัฒนาแหล่งน้ำและกำหนดให้ลุ่มน้ำปัตตานีมีชลประทานขนาดใหญ่จำนวน สาม โครงการ ได้แก่เขื่อนบางลาง หน้าที่หลักคืออำนวยประโยชน์ด้านการชลประทานแก่พื้นที่เพาะปลูกของจังหวัดยะลาและปัตตานี เป็นพื้นที่ สามแสนแปดหมื่น ไร่ ซึ่งน้ำที่ปล่อยออกมาสามารถนำมาผลิตไฟฟ้าได้เฉลี่ยปีละประมาณ สองร้อย ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง ช่วยเสริมระบบไฟฟ้าในภาคใต้ให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้น นับเป็นผลพลอยได้ที่มีคุณประโยชน์มหาศาล ส่วนเขื่อนทดน้ำปัตตานี ทำหน้าที่ยกระดับน้ำในแม่น้ำให้สูงขึ้น เพื่อผันน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปัตตานี ซึ่งปัจจุบันสองโครงการนี้ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน จึงกลายเป็นแหล่งน้ำหลักที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาและการใช้ชีวิตของผู้คนในพื้นที่ ดังนั้นจึงเหลืออีกหนึ่งโครงการ คือโครงการประตูระบายน้ำกรงปีนัง ซึ่งปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนที่กรมชลประทาน จ้างบริษัทที่ปรึกษาดำเนินการสำรวจ ออกแบบรายละเอียดของโครงการ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน และผู้มีส่วนได้เสียในพื้นที่เป็นสำคัญ
ภาพและนำผลของการออกแบบงานนี้ประตูระบายน้ำนี้ไปสู่การก่อสร้างก็จะใช้เวลาก่อสร้างประมาณ สี่ห้า ปีนะครับก็ที่จะเป็นโครงการหนึ่งในการพัฒนา เติมเต็มศักยภาพของลุ่มน้ำปัตตานีได้อย่างสมบูรณ์ครับอันนี้แน่นอนนะกรมชลประทานเราบริหารจัดการกันอยู่แล้วนะครับ เพราะวันนี้เราไม่ได้มีเฉพาะ กรมชลประทานเราอย่างเดียวที่มองภาพของการบริหารจัดการน้ำนี้อยู่วันนี้เรามี กรมทรัพยากรน้ำที่ควบคุมระบบใหญ่อยู่ด้วยนะครับเขาก็จะเข้ามาจับว่า ลุ่มน้ำเนี่ย จะทำยังไงให้การบริหารจัดการน้ำของลุ่มน้ำปัตตานีสมบูรณ์แบบวันนี้จริงๆเรามีระบบการบริหารจัดการน้ำ ที่มีรูปแบบชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าเราได้นำรูปแบบของเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์กับเขื่อนเจ้าพระยามาใช้อยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้เราก็สามารถที่จะเติมเต็มเมื่อเรามีโครงการประตูระบายน้ำตรงนี้เราสามารถที่จะ น้ำส่วนหนึ่งเข้าระบบพื้นที่น้ำส่วนหนึ่งนำออกไปจากพื้นที่น้ำส่วนหนึ่งผ่านตัวเมืองยะลาเราก็สามารถที่จัดการได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นครับเชื่อเชื่อว่าถ้าเราสามารถ พัฒนาระบบระบายน้ำระหว่างการออกแบบการการทำงานครั้งนี้เชื่อว่าจะช่วยบรรเทาน้ำท่วมได้เป็นอย่างมาก
โครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำกรงปีนัง เริ่มมีการศึกษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วเสร็จเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีหัวงานโครงการตั้งอยู่ที่หมู่ที่ แปด บ้านเหลือมุ ตำบลกรงปีนัง อำเภอกรงปีนัง จังหวัดยะลา รายละเอียดและองค์ประกอบของโครงการประกอบด้วย ประตูระบายน้ำชนิดบานตรง แปด ช่อง ปริมาณน้ำผ่านสูงสุดประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำนบดินปิดลำน้ำเดิม ทางผ่านปลา โรงไฟฟ้าพลังน้ำ ระบบส่งน้ำชลประทานฝั่งซ้ายที่มีคลองส่งน้ำความยาวประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตร พื้นที่รับประโยชน์ฝั่งซ้าย สองหมื่นเจ็ดพันหกสิบห้า ไร่ พื้นที่ชลประทานระบบคลองส่งน้ำ สองหมื่นหกร้อย ไร่ ระบบส่งน้ำชลประทานฝั่งขวาที่มีคลองส่งน้ำความยาวประมาณ สิบเก้า กิโลเมตร พื้นที่รับประโยชน์ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ไร่ พื้นที่ชลประทาน เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบ ไร่ ท่อส่งน้ำส่วนที่หนึ่ง อยู่ในพื้นที่ตำบลกรงปีนัง พร้อมสถานีสูบพักน้ำได้ หนึ่งแสนห้าพัน ลูกบาศก์เมตร ความยาวท่อส่งน้ำประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร พื้นที่รับประโยชน์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ไร่ พื้นที่ชลประทาน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบ ไร่ ท่อส่งน้ำส่วนที่สอง อยู่ในพื้นที่ตำบลบูดี พร้อมสถานีสูบพักน้ำได้ หนึ่งแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตร ความยาวท่อส่งน้ำประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร พื้นที่รับประโยชน์ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ไร่ พื้นที่ชลประทาน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ไร่ นอกจากนี้ยังมีสะพานข้ามลำน้ำอีกหนึ่งแห่ง และถนนเข้าหัวงานหนึ่งแห่ง ที่ออกแบบมาอย่างสวยงาม สามารถพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว พักผ่อน และสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้หากโครงการประตูระบายน้ำกรงปีนังแล้วเสร็จ จะมีพื้นที่รับประโยชน์ของโครงการ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ไร่ และพื้นที่ชลประทาน ห้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบห้า ไร่
ระบบส่งน้ำขนาดใหญ่กับโครงการประตูระบายน้ำกงปีนังส่งกระจายเข้าไปสู่พื้นที่เหล่านั้นให้ได้ครับ ก็ ก็ทำให้เราเนี่ย นำสู่การที่จะทำให้ เศรษฐกิจรายได้ของเกษตรกรกลับมา และขณะเดียวกันพื้นที่นาก็สามารถที่จะพัฒนาพืชเศรษฐกิจสร้างรายได้ ไม่ใช่เพียงแค่การปลูกข้าวเท่านั้นนะครับ ถ้าเราจะนำระบบการผลิตการเกษตร แบบ แบบที่มันสมบูรณ์หน่อย เหมือนกับหลายจุดหลายแห่งของเมืองนอก หรือหลายแห่งของประเทศไทยก็ตามแต่ เป็นระบบการผลิตการเกษตรแบบมีตลาดรองรับนะครับ มีกลุ่มเกษตรกรที่สามารถปลูกแล้วขายได้ตามราคาที่ ที่ตกลงกันนะครับ เหล่านี้จะเป็นการพัฒนาการเกษตรแบบผสมผสานบูรณาการกับหน่วยงานกับประชาชนที่เป็นเกษตรกรโดยตรง ชาวจังหวัดยะลาก็จะมี ความภาคภูมิใจ เพราะว่าเรามีหัวงานประตูระบายน้ำที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นศูนย์กลางแห่งการผลิตแห่งการท่องเที่ยว ประชาชนในเขตพื้นที่ของเราจะได้มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ ซึ่งเชื่อว่าเมื่อเกิดโครงการนี้ขึ้นมาแล้ว ภาคประชาชนจะได้มีเศรษฐกิจรายได้อย่างแน่นอนครับ
โครงการประตูระบายน้ำกรงปีนังจังหวัดยะลา สร้างขึ้นเพื่อบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำปัตตานี โดยเฉพาะพื้นที่ท้ายน้ำเขื่อนบางลาง เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง เพิ่มพื้นที่การเกษตรที่ได้รับประโยชน์จากระบบชลประทานได้อีกกว่า หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ไร่ และที่สำคัญเป็นการพัฒนาระบบบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำปัตตานี ให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นโดยทำงานร่วมกับเขื่อนบางลางต้นน้ำ และเขื่อนทดน้ำปัตตานีกลางน้ำ ส่งผลให้การควบคุมปริมาณน้ำตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำมีประสิทธิภาพมากขึ้น เป็นแหล่งน้ำสนับสนุนเพื่อการอุปโภคบริโภคของประชาชน และภาคการเกษตรของจังหวัดยะลาและพื้นที่ใกล้เคียง โครงการประตูระบายน้ำกรงปีนัง จึงไม่ใช่เพียงแค่สิ่งก่อสร้างทางวิศวกรรม แต่เป็นความหวังที่ภาครัฐและประชาชนจะต้องร่วมกันหาทางออกที่ยั่งยืน และเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำในพื้นที่ ให้แม่น้ำปัตตานียังคงเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชาวยะลาได้อย่างแท้จริง